สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอนจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูรถติดเครนนะคะ ซึ่งเราอยู่กันที่อู่อานนท์เครนนะคะ ตอนนี้เรามาทำการแสดงนะคะ หรือว่าทำมาโชว์สินค้านะคะ เป็นตัว หน้าร้านเลยค่ะ รถเครนนะคะ ติดเป็นเครนใหม่ป้ายแดงนะคะ ตัวอานนท์ XCMG นะคะ 6.5 ตัน 4 ตอนค่ะ เดี๋ยวแอนพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวเครนใหม่ป้ายแดงของเรานะคะ ตัวอานนท์ XCMG นะคะ ตัวนี้เป็น 6.5 ตัน 4 ตอนค่ะ ความแข็งแรงของบูมเนี่ยนะคะ ไม่ต้องพูดเลยว่าแข็งแรงขนาดไหนนะคะ เครนตัวนี้บอกได้เลยว่าอึดถึกทนแน่แน่นอนเลยทีเดียวนะคะ ส่วนฟังก์ชันพิเศษของเขานะคะ ก็คือในเรื่องของขาเครนค่ะ ขาเขาเนี่ยกว้างมากแอนใช้คำว่ากว้างมากนะคะ ถ้าไม่เชื่อดูจากสายตาค่ะ นี่แอนยืนระหว่างกลางขาเครนนะคะคุณผู้ชมคุณดูว่ามันกว้างจริงๆกว้างมากๆจุดเด่นของเขาค่ะ ชนะนะคะ อันนี้ก็เป็นโบชัวร์ค่ะ แอนก็ยังมีช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับใครที่สนใจรถเครนรถติดเครนหรือว่าเครนอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่อู่อานนท์เครนนะคะ หรือว่าเต็นท์รถอานนท์เครนตามช่องทางนี้เลยค่ะ และที่สำคัญจองภายในงานวันนี้นะคะ ร่วมกับ China Machine นะคะ แอนมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ พิเศษอย่างที่ไม่เคยลดมาก่อนนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ทักมามีส่วนลดแน่นอน ยังไงแอนฝากโปรโมชั่นดีๆ อย่างนี้นะคะ พร้อมช่องทางการติดต่อของแอนไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ
ไบโพล่าไปพี่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย